ไงฮัลโหล ผมกล่อง วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยมาเกมนี้เล่น ชื่อว่าน่าจะ Dandy's World ไหม จะมันฮะ ไปเล่นดีกว่า แต่ผมเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงชั้นสองเลย ก็เลยจะมาเล่นให้ผ่านมากกว่าชั้นหนึ่ง มา โอเค เข้าไป เข้ามาแล้วจะรอดได้กี่ชั้นนะ เตรียมพร้อมสำหรับชั้นหนึ่งใน3 2 1เอายังไม่เริ่มอ่ะ อ้าวได้ไงมาละไป อุ้ย มันมา เฮ้ย ของ เงียบ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยโดนโดน วิ่ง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  เฮ้ยเครื่องกันน้ำมึก โอเค มา อุ้ย พลาดอ่ะ มันจะมาไหมวะมันจะมาไหม เฮ้ยเชี่ยเชี่ยไอ้สัสไอ้ออกไป เฮ้ยอีกตัว กูทำไปทำไมวะ แย่บอกว่ารอบนี้จะรอดใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย น่าเอาไปทำปกคลิปเลยเนี่ย ให้เลือกตัวละครแล้วมันก็มีอยู่ตัวเดียวเนี่ย กลับมาแล้วพร้อมกับความมั่นใจแบบ 300% เริ่มได้ยังเนี่ยฮะ เฮ้ย ไปได้ยัง เฮ้ย เฮ้ย เน็ตเป็นไรเฮ้ย โอ้ยเชี่ยตกใจหมดไอ้สัส เอาแล้วกูตาย กูตายเพราะเน็ตกาก